โมโรไนบทที่ เจ็ด มีการเชิญชวนเข้าสู่สถานพักผ่อนของพระเจ้า จงสวดอ้อนวอนด้วยเจตนาอันแท้จริง พระวิญญาณของพระคริสต์ทำให้มนุษย์สามารถรู้ความดีจากความชั่ว ซาตานชักนำมนุษย์ให้ปฏิเสธพระคริสต์และทำชั่ว ศาสดาพยากรณ์แสดงให้ประจักษ์ถึงการเสด็จมาของพระคริสต์ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้โดยศรัทธาและเทพปฏิบัติ มนุษย์ควรหวังชีวิตนิรันดร์และแนบสนิทกับจิตกุศล ประมาณคริสต์ศักราช สี่ร้อยเอ็ด ถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และบัดนี้ข้าพเจ้าโมโรไนเขียนคำพูดของมอร์มอนบิดาข้าพเจ้าไว้เล็กน้อย ซึ่งท่านพูดไว้เกี่ยวกับศรัทธา ความหวัง และจิตกุศล เพราะท่านพูดกับผู้คนในลักษณะนี้ เมื่อท่านสอนพวกเขาในธรรมศาลา ซึ่งพวกเขาสร้างไว้เป็นสถานที่นมัสการ และบัดนี้ข้าพเจ้ามอร์มอนกล่าวแก่ท่านพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า และเป็นโดยพระคุณของพระผู้เป็นเจ้า พระบิดา และพระเจ้าพระเยซูคริสต์ของเรา และพระประสงค์อันบริสุทธิ์ของพระองค์ เพราะของประทานแห่งการเรียกของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้รับอนุญาตให้พูดกับท่านในครั้งนี้ ดังนั้น ข้าพเจ้าจะพูดกับท่านผู้เป็นของศาสนจักร ซึ่งเป็นผู้ติดตามที่มีใจสงบสุขของพระคริสต์ และซึ่งได้รับความหวังอย่างเพียงพอ ซึ่งด้วยความหวังนี้ท่านจะเข้าไปในสถานพักผ่อนของพระเจ้าได้ นับแต่เวลานี้ไปจนกว่าท่านจะพักผ่อนอยู่กับพระองค์ในสวรรค์ และบัดนี้พี่น้องข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตัดสินเรื่องเหล่านี้เกี่ยวกับท่าน เพราะการดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขของท่านกับลูกหลานมนุษย์ เพราะข้าพเจ้าจำได้ถึงพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสไว้ว่า โดยงานของพวกเขาท่านจะรู้จักพวกเขา เพราะหากงานของพวกเขาดี พวกเขาก็ย่อมดีด้วย เพราะดูเถิด พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า มนุษย์โดยที่ชั่วจะทำสิ่งดีไม่ได้ เพราะหากเขาถวายของขวัญ หรือสวดอ้อนวอนพระผู้เป็นเจ้า เว้นแต่เขาจะทำด้วยเจตนาอันแท้จริง สิ่งนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขาเลย เพราะดูเถิดจะไม่นับว่าเป็นความชอบธรรมสำหรับเขา เพราะดูเถิดหากมนุษย์โดยที่ชั่วจะให้ของขวัญ เขาย่อมทำอย่างเสียไม่ได้ ดังนั้นสำหรับเขาจะนับว่าเป็นเช่นเดียวกับเขาได้เก็บของขวัญนนั้นไว้ ดังนั้นจึงนับว่าเขาชั่วต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้า และเช่นเดียวกันถือว่าเป็นการชั่วด้วยสำหรับมนุษย์ หากเขาสวดอ้อนวอนและไม่ใช่ด้วยเจตนาอันแท้จริงจากใจ แท้จริงแล้วและย่อมไม่เป็นประโยชน์กับเขาเลย เพราะพระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงรับคนเช่นนั้น ดังนั้นมนุษย์โดยที่ชั่วจะทำสิ่งดีไม่ได้ ทั้งเขาจะไม่ให้ของขวัญดี เพราะดูเถิดแหล่งน้ำขมให้น้ำดีออกมาไม่ได้ ทั้งแหล่งน้ำดีให้น้ำขมออกมาไม่ได้ ดังนั้นคนคนหนึ่งโดยที่เป็นผู้รับใช้ของมารก็ติดตามพระคริสต์ไม่ได้ และหากเขาติดตามพระคริสต์เขาก็เป็นผู้รับใช้ของมารไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่ดีทั้งปวงมาจากพระผู้เป็นเจ้า และสิ่งที่ชั่วมาจากมาร เพราะมารเป็นศัตรูกับพระผู้เป็นเจ้า และต่อสู้กับพระองค์ตลอดเวลา และเชื้อเชิญและชักจูงให้ทำบาป และให้ทำสิ่งที่ชั่วตลอดเวลา แต่ดูเถิด สิ่งที่เป็นของพระผู้เป็นเจ้า เชื้อเชิญและชักจูงให้ทำดีอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นทุกสิ่งที่เชื้อเชิญและชักจูงให้ทำดี และรักพระผู้เป็นเจ้า และรับใช้พระองค์ จึงได้รับการดลใจจากพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นจงใส่ใจ พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า เพื่อท่านจะไม่ตัดสินว่าสิ่งที่ชั่วเป็นของพระผู้เป็นเจ้า หรือสิ่งที่ดีและมาจากพระผู้เป็นเจ้าเป็นของมาร เพราะดูเถิดพี่น้องของข้าพเจ้า สิ่งนี้มีไว้ให้ท่านเพื่อตัดสิน เพื่อท่านจะรู้ความดีจากความชั่ว และวิธีที่ท่านจะตัดสินชัดแจ้ง เพื่อท่านจะรู้ด้วยความรู้อันสมบูรณ์ เหมือนดังความสว่างของกลางวัน ต่างจากกลางคืนที่มืด เพราะดูเถิดพระวิญญาณของพระคริสต์ประทานให้มนุษย์ทุกคน เพื่อเขาจะรู้ความดีจากความชั่ว ดังนั้นข้าพเจ้าจึงแสดงวิธีตัดสินให้ท่าน เพราะทุกสิ่งที่เชื้อเชิญให้ทำดี และชักชวนให้เชื่อในพระคริสต์ ส่งมาโดยเดชานุภาพและของประทานของพระคริสต์ ดังนั้นท่านจะรู้ด้วยความรู้อันสมบูรณ์ว่านี่เป็นของพระผู้เป็นเจ้า แต่สิ่งใดก็ตามที่ชักชวนให้มนุษย์ทำชั่ว และไม่เชื่อในพระคริสต์ และปฏิเสธพระองค์ และไม่รับใช้พระผู้เป็นเจ้า เมื่อนั้นท่านจะรู้ด้วยความรู้อันสมบูรณ์ว่านี่เป็นของมาร เพราะมารทำงานตามวิธีนี้ เพราะเขาไม่ชักชวนผู้ใดให้ทำความดี ไม่ ไม่เลยสักคน ทั้งเทพของเขาก็ไม่ทำ ทั้งคนที่ยอมตนขึ้นอยู่กับเขาก็ไม่ทำ และบัดนี้พี่น้องข้าพเจ้า โดยที่เห็นว่าท่านรู้จักแสงสว่าง ซึ่งโดยแสงสว่างนั้น ท่านจะตัดสิน ซึ่งแสงสว่างนั้นคือแสงสว่างของพระคริสต์ จงดูว่าท่านจะไม่ตัดสินผิด เพราะด้วยการตัดสินอย่างเดียวกับที่ท่านตัดสิน ท่านจะถูกตัดสินด้วย ดังนั้นข้าพเจ้าวิงวอนท่านพี่น้อง ว่าท่านควรค้นหาอย่างขยันหมั่นเพียร โดยผ่านแสงสว่างของพระคริสต์ เพื่อท่านจะรู้ความดีจากความชั่ว และหากท่านยึดมั่นในสิ่งที่ดีไว้ทุกอย่าง และหาตำหนิไม่ ท่านจะเป็นลูกของพระคริสต์อย่างแน่นอน และบัดนี้ พี่น้องข้าพเจ้า เป็นไปได้อย่างไรที่ท่านจะยึดมั่นในทุกสิ่งที่ดี และบัดนี้ข้าพเจ้ามาถึงศรัทธานั้น ซึ่งข้าพเจ้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าจะพูด และข้าพเจ้าจะบอกท่าน ถึงทางซึ่งโดยทางนั้น ท่านจะยึดมั่นในทุกอย่างที่ดี เพราะดูเถิดพระผู้เป็นเจ้า โดยที่ทรงรู้สิ่งทั้งปวง โดยที่ดำรงอยู่จากความเป็นนิจถึงความเป็นนิจ ดูเถิดพระองค์ทรงส่งเทพมาปฏิบัติต่อลูกหลานมนุษย์ เพื่อแสดงให้ประจักษ์เกี่ยวกับการเสด็จมาของพระคริสต์ และในพระคริสต์สิ่งดีทุกอย่างจะเกิดขึ้น และพระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศแก่ศาสดาพยากรณ์ด้วย โดยพระโอษฐ์ของพระองค์เองว่าพระคริสต์จะเสด็จมา และดูเถิดมีวิธีต่างๆนานาที่พระองค์ทรงแสดงสิ่งที่ดีให้ประจักษ์แก่ลูกหลานมนุษย์ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นดี และสิ่งที่ดีทั้งหมดมาจากพระคริสต์ มิฉะนั้นมนุษย์ก็ตก และไม่มีสิ่งที่ดีมาสู่พวกเขาได้ ดังนั้นโดยการปฏิบัติของเหล่าเทพ และโดยพระวจนะทุกคำซึ่งออกจากพระโอษฐ์ของพระผู้เป็นเจ้า มนุษย์จึงเริ่มใช้ศรัทธาในพระคริสต์ และดังนั้นโดยศรัทธาพวกเขายึดมั่นสิ่งที่ดีทุกอย่าง และเป็นดังนี้จนถึงการเสด็จมาของพระคริสต์ และหลังจากพระองค์เสด็จมา มนุษย์ได้รับการช่วยให้รอดเช่นกัน โดยศรัทธาในพระนามของพระองค์ และโดยศรัทธาพวกเขากลายเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้า และพระคริสต์ทรงพระชนอยู่แน่นอนฉันใด พระองค์รับสั่งถ้อยคำเหล่านี้กับบรรพบุรุษของเราฉันนั้นมีความว่า สิ่งใดก็ตามเจ้าจะทูลขอพระบิดาในนามของเราซึ่งดี ด้วยศรัทธาเชื่อมั่นว่าเจ้าจะได้รับ ดูเถิด เจ้าจะสมปรารถนา ดังนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า ปาฏิหาริย์หมดไปแล้วหรือ เพราะพระคริสต์เสด็จขึ้นสวรรค์ และทรงนั่งทางพระหัตถ์ขวาของพระผู้เป็นเจ้า เพื่อเรียกร้องสิทธิแห่งพระเมตตาของพระองค์จากพระบิดา ซึ่งพระองค์ทรงมีต่อลูกหลานมนุษย์ เพราะพระองค์ทรงสนองตอบเจตนารมณ์ของกฎ และพระองค์ทรงขอรับเอาคนทั้งปวง ซึ่งมีศรัทธาในพระองค์ และคนที่มีศรัทธาในพระองค์จะแนบสนิทอยู่กับทุกสิ่งที่ดี ฉะนั้นพระองค์จึงทรงวิงวอนแทนอุดมการณ์ของลูกหลานมนุษย์ และพระองค์ประทับอยู่เป็นนิรันดร์บนสวรรค์ และเพราะพระองค์ทรงกระทำการนี้ พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า ปาฏิหาริย์ของพระองค์หมดไปแล้วหรือ ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน ไม่เลย ทั้งเทพก็ไม่ยุติการปฏิบัติต่อลูกหลานมนุษย์ เพราะดูเถิด พวกเขาขึ้นอยู่กับพระองค์ เพื่อปฏิบัติศาสนกิจตามพระวจนะแห่งพระบัญชาของพระองค์ โดยแสดงตนแก่ผู้มีศรัทธาแรงกล้า และจิตใจมั่นคงในทุกรูปแบบของความเป็นเหมือนพระผู้เป็นเจ้า และหน้าที่แห่งการปฏิบัติศาสนกิจของพวกเขา คือการเรียกมนุษย์มาสู่การกลับใจ และเพื่อทำและทำให้งานแห่งพันธสัญญาของพระบิดาสมบูรณ์ ซึ่งพระองค์ทรงกระทำกับลูกหลานมนุษย์ เพื่อเตรียมทางในบรรดาลูกหลานมนุษย์ โดยประกาศพระวจนะของพระคริสต์แก่ภาชนะที่เลือกสรรแล้วของพระเจ้า เพื่อพวกเขาจะแสดงประจักษ์พยานถึงพระองค์ และโดยกระทำดังนี้ พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าทรงเตรียมทางเพื่อมนุษย์ที่เหลืออยู่จะมีศรัทธาในพระคริสต์ เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมีที่อยู่ในใจพวกเขา ตามเดชานุภาพของพระองค์ และตามวิธีนี้ พระบิดาทรงทำให้พันธสัญญาซึ่งพระองค์ทรงกระทำกับลูกหลานมนุษย์เกิดขึ้น และพระคริสต์ตรัสไว้ว่า หากเจ้าจะมีศรัทธาในเรา เจ้าจะมีพลังความสามารถทำสิ่งใดก็ตามที่เราเห็นสมควร และพระองค์ตรัสไว้ว่า จงกลับใจเถิดเจ้าทั้งหลาย ทั่วสุดแดนแผ่นดินโลก และมาหาเรา และรับบัพติศมาในนามของเรา และมีศรัทธาในเรา เพื่อเจ้าจะรอด และบัดนี้พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า หากเป็นเช่นนี้ คือเรื่องเหล่านี้จริง ซึ่งข้าพเจ้าพูดไว้กับท่าน และพระผู้เป็นเจ้าจะทรงแสดงแก่ท่านด้วยเดชานุภาพ และรัศมีภาพอันยิ่งใหญ่ในวันสุดท้าย ว่าเรื่องเหล่านี้จริง และหากมันจริง วันแห่งปาฏิหาริย์หมดแล้วหรือ หรือเทพยุติการมาปรากฏแก่ลูกหลานมนุษย์ หรือพระองค์ทรงยั้งอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพวกเขา หรือพระองค์จะทรงกระทำเช่นนั้น ตราบเท่าที่วันเวลาจะมีอยู่ หรือแผ่นดินโลกจะยังอยู่ หรือจะมีคนเดียวบนพื้นพิภพที่จะได้รับการช่วยให้รอด ดูเถิด ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่าน ไม่เลย เพราะเป็นด้วยศรัทธาที่ปาฏิหาริย์กระทำขึ้น และเป็นด้วยศรัทธาที่เทพมาปรากฏและปฏิบัติต่อมนุษย์ ดังนั้นหากสิ่งเหล่านี้หมดไป วิบัติย่อมมีแก่ลูกหลานมนุษย์ เพราะเป็นด้วยความไม่เชื่อและทั้งหมดเปล่าประโยชน์ เพราะไม่มีผู้ใดจะได้รับการช่วยให้รอดได้ ตามพระวจนะของพระคริสต์ เว้นแต่พวกเขาจะมีศรัทธาในพระนามของพระองค์ ดังนั้นหากสิ่งเหล่านี้หมดไป เมื่อนั้นศรัทธาก็หมดไปด้วย และสภาพของมนุษย์ก็น่าพรั่นพรึง เพราะพวกเขาเป็นราวกับไม่มีการไถ่กระทำขึ้น แต่ดูเถิดพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตัดสินสิ่งที่ดีกว่านี้เกี่ยวกับท่าน เพราะข้าพเจ้าตัดสินว่าท่านมีศรัทธาในพระคริสต์ เพราะความมีใจอ่อนน้อมของท่าน เพราะหากท่านไม่มีศรัทธาในพระองค์ เมื่อนั้นก็ไม่เหมาะที่จะนับท่านอยู่ในบรรดาผู้คนของศาสนจักรของพระองค์ และอนึ่งพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะพูดกับท่านเกี่ยวกับความหวัง จะเป็นไปได้อย่างไรที่ท่านจะบรรลุถึงศรัทธา นอกจากท่านจะมีความหวัง และอะไรเล่าที่ท่านจะหวัง ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่า ท่านจะมีความหวังโดยผ่านการชดใช้ของพระคริสต์ และเดชานุภาพแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ เพื่อยกท่านขึ้นสู่นิรันดรแห่งชีวิต และนี่เพราะศรัทธาของท่านในพระองค์ตามสัญญา ดังนั้น หากคนใดมีศรัทธา เขาจำต้องมีความหวัง เพราะปราศจากศรัทธาจะมีความหวังไม่ได้ และอนึ่งดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่า เขาจะมีศรัทธาและความหวังไม่ได้ นอกจากเขาจะมีความอ่อนโยนและใจนอบน้อม หากเป็นเช่นนั้น ศรัทธาและความหวังของเขาเปล่าประโยชน์ เพราะไม่มีใครจะเป็นที่ยอมรับต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากผู้ที่มีความอ่อนโยนและใจนอบน้อม และหากผู้ใดมีความอ่อนโยนและใจนอบน้อม และสารภาพโดยอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระเยซูคือพระคริสต์ เขาจำต้องมีจิตกุศล เพราะหากเขาไม่มีจิตกุศล เขาก็ไม่เป็นอะไรเลย ดังนั้นเขาต้องมีจิตกุศล และจิตกุศลอดทนนาน และมีน้ำใจ และไม่ริษยา และไม่ผยอง ไม่แสวงหาเพื่อตน ไม่ขุ่นเคืองง่าย ไม่คิดชั่ว และไม่ชื่นชมยินดีในความชั่วช้าสามาน แต่ชื่นชมยินดีในความจริง ทนทุกสิ่ง เชื่อทุกสิ่ง หวังทุกสิ่ง อดทนทุกสิ่ง ดังนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า หากท่านไม่มีจิตกุศล ท่านก็ไม่เป็นอะไรเลย เพราะจิตกุศลไม่มีวันสูญสิ้น ดังนั้นจงแนบสนิทอยู่กับจิตกุศล ซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสิ่งทั้งปวง เพราะสิ่งทั้งปวงต้องสูญสิ้น แต่จิตกุศลคือความรักอันบริสุทธิ์ของพระคริสต์ และสิ่งนี้ยั่งยืนตลอดกาล และผู้ใดที่ถูกพบว่าครอบครองมันในวันสุดท้ายย่อมจะดีกับเขา ดังนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงสวดอ้อนวอนพระบิดาจนสุดพลังของใจ เพื่อท่านจะเปี่ยมด้วยความรักนี้ ซึ่งพระองค์ประทานให้ทุกคน ซึ่งเป็นผู้ติดตามที่แท้จริงของพระบุตรของพระองค์ พระเยซูคริสต์ เพื่อท่านจะกลับกลายเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะเสด็จมาปรากฏ เราจะเป็นเหมือนพระองค์ เพราะเราจะเห็นพระองค์ดังที่พระองค์ทรงดำรงอยู่ เพื่อเราจะมีความหวังนี้ เพื่อพระองค์จะทรงทำให้เราบริสุทธิ์ แม้ดังที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ เอเมน